พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะเคทก็มีท่าที่เรียกว่าเป็นเทคนิคเสริมนะคะ เพื่อที่สำหรับคนที่ฝึกโยคะมาสักพักหนึ่งแล้ว และอยากทำท่าที่ยากขึ้นนะคะ ก็คือท่า Head Stand นั่นเองค่ะ วันนี้ครูเคทจะมาสอนทีละ step นะคะ รับรองว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยฝึกทุกวันนะคะวันละเล็กวันละน้อยแล้วก็สม่ำเสมอเนี่ยประมาณไม่เกิน 3 เดือนค่ะ คุณก็จะสามารถทำท่า Head Stand ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากเทคนิคแรกกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยก่อนที่ทำท่า Head Stand เนี่ยคุณจะต้องมีความแข็งแรงโดยรวมของร่างกายนะคะ ท่าแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ ง่ายที่สุดเลยก็คือท่าแพลงนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยขอ 30 วินาทีนะคะ ท่านี้ค่ะ
ครูแคทหญิงสาวตาโตรูปร่างสมส่วน ผมยาวประบ่า ครูแคททำท่าแพลงค์คล้ายท่าเตรียมวิดพื้นอยู่บนเสื่อโยคะ โดยคว่ำตัวลงให้ลำตัวขนานกับพื้น มือวางบนเสื่อโยคะ แขนตรง ขาเหยียดตรงไปด้านหลัง กดปลายเท้าลงกับพื้น แล้วค้างท่านี้ไว้
โอเคค่ะ จบสำหรับท่าแพลงแบบง่ายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือแพลงแบบวางข้อศอกค่ะ ท่านี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวไหล่นะคะ
ท่าที่ 2 ครูแคทยังทำท่าแพลงค์แบบท่าแรก แต่เปลี่ยนเป็นวางลำแขนราบไปกับเสื่อโยคะ แล้วยกลำตัวขึ้นขนานกับพื้น ขายังเหยียดตรงเหมือนเดิม แล้วค้างท่านี้ไว้
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือเอาท่าแรกกับท่าที่2มาผสมกันนะคะ นี่คุณแพทขอทั้งหมด10 ครั้งนะคะ
ท่าที่ 3 ครูแคทรวมท่าแพลงค์จากท่าที่ 1 และ 2 โดยเริ่มจากตั้งท่าแพลงค์แล้ววางแขนขวาลงบนเสื่อโยคะ ตามด้วยวางแขนซ้าย แล้ววางมือซ้ายบนเสื่อโยคะ แขนตรง ตามด้วยวางมือขวา แล้วยืดตัวขึ้นกลับมาเป็นท่าแพลงค์ครูแคททำท่าแพลงค์วนไปเรื่อยๆ คือวางแขนขวาลงบนเสื่อโยคะ ตามด้วยแขนซ้าย จากนั้นวางมือซ้ายบนเสื่อ ตามด้วยมือขวา แล้วยืดตัวขึ้น
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือท่าบริหารหน้าท้องค่ะ ก็คือท่า leg raise นั่นเองค่ะ นอนหงายไปเลยแบบนี้นะคะ เอามือรองใต้ก้นไว้นะคะ ยกขาขึ้นสองข้าง แล้วค่อยๆเอาขาลงนะคะ
ท่าที่ 4 ท่า leg raise ครูแคทนอนหงายบนเสื่อโยคะ จากนั้นคว่ำฝ่ามือลง แล้วเอามือรองไว้ใต้ก้น จากนั้นยกขาขึ้นสูง แล้วค่อยๆลดขาลงช้าๆ ครูแคทยกขาขึ้นลงไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปอาจจะยากนิดนึงค่ะ วิธีนะคะก็คือ วางข้อศอกแบบนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ประสานนิ้วมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาศีรษะใส่เข้าไปตรงกลางเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ยกขาขึ้นค่ะ แล้วก็เดินขามา จากนั้นก็เดินถอยไปข้างหลัง เดินมาข้างหน้าค่ะ ขอ5ทีค่ะ2ละ
ครูแคทประสานมือไว้ข้างหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมบนเสื่อโยคะ
3
จากนั้นวางศีรษะตรงที่ฝ่ามือประสานกัน แล้วยกตัวขึ้นโก่งตัวเป็นรูปตัววีคว่ำ
4
จากนั้นค่อยๆใช้ปลายเท้าเดินมาข้างหน้าตัวยืดสูงขึ้นตามจังหวะการเดิน
5
แล้วค่อยๆเดินถอยหลังกลับไปที่เดิม
โอเคค่ะ เหล่านี้นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะที่จะสามารถช่วยให้ท่านสามารถทำท่า headstand ได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวแคทจะทำท่าที่เป็นสมบูรณ์แบบให้ดูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเสื้อเข้ากางเกงเนาะ
ครูแคทเก็บชายเสื้อยืดสอดไว้ในกางเกงโยคะ
โอเคค่ะ เริ่มจากการวางแบบนี้นะคะ นิ้วมือประสานกันค่ะ
ครูแคทกดศีรษะตรงมือที่ประสานกันไว้ โก่งตัวขึ้นเป็นรูปตัววีคว่ำ แล้วดีดตัวขึ้นเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับพื้นแต่งอเข่าไว้
ตรงนี้เกร็งหน้าท้องนะคะ ค่อยๆทรงตัวขึ้นไป ยืดขาออกช้าๆ
ครูแคทยืดขาที่งอไว้ขึ้นช้าๆ จนขาเป็นเส้นตรง กลายเป็นท่า Headstand ที่สมบูรณ์ คือศีรษะวางตั้งบนเสื่อโยคะ ลำตัวและขาเหยียดขึ้นเป็นเส้นตรง ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก
แล้วค่อยๆลงมาค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าเทคนิคเพื่อการทำท่า headstand นะคะ ก็สังเกตว่าจริงๆแล้วท่ามันดูเหมือนยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็จะสามารถทำท่าโยคะที่เป็นขั้นที่ advance ขึ้นมาได้นะคะ รับรองว่าถ้าเกิดคุณฝึกทุกวันเนี่ย ไม่เกิน 3 เดือนทำท่า headstand ได้แน่ๆค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำให้ทำกับกำแพงก่อนนะคะ หรือว่ามีครูฝึกมีโค้ชหรือว่ามีเพื่อนมีครอบครัวช่วยดูนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ